สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้เซลล์แมวเหมียวนะคะ วันนี้เซลล์จะพามารู้จักเจ้า Hilux Revo Double Cab Prerunner Mid นะคะ ตัวนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะลูกค้า เราเปลี่ยนกระจังหน้านะตัวนี้จะเป็นกระจังหน้า จี อาร์ Sport นะคะ ตัวหนังสือสีแดงเนาะ ไฟหน้าเป็นแบบระบบโปรเจคเตอร์นะคะ ค่ะ ตัวนี้ใส่ล้อแม็กนะคะ เป็น ที อี สิบแปด ขอบทองนะคะ roll bar แล้วก็มาพร้อมกับ roll bar หลังเนาะ ตัวนี้ใส่กันชนเหล็กด้วยนะคะ แบบมีไฟเนาะ แต่ตัวนี้เราจะไม่ได้แถมตะขอลากจูงนะคะ ลูกค้าติดตั้งเพิ่มนะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ เก้าแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน นะคะ ทั้งสวยงามและทั้งดุดันไปพร้อมๆกันเลยเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยววันหลัง เซลล์จะพาไปดูอุปกรณ์ตกแต่งเสริมพิเศษที่เข้ามานะคะ ของตัวรถคันนี้เนาะว่ามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน